สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สูตรหวยอาจารย์ฉลองพัฒน์ปี 2563 นะครับสำหรับในคลิปนี้ เป็นเด่นรายวันของหุ้นอินเดียนะครับ เด่นรายวันของหุ้นนั้นก็จะทำเหมือนกับเด่นรายวันของหวยทั่วๆไปนะครับ สำหรับตัวหุ้นนี้เป็นคลิปที่2นะครับ ตัวแรกนั้นเป็น หุ้นดาวโจนส์นะครับ ก็ได้ลงไปหลายวันแล้วนะครับ การทำเด่นรายวันนั้นนะครับ ในแต่ละเดือนนั้นก็จะแบ่งออกเป็น3ช่วงด้วยกัน ช่วงละ10วันนะครับ ในตารางนี้ก็จะมี หมายเลข1ถึง9นะครับ แล้วก็ต่อด้วยหมายเลข0นั่นก็จะหมายถึง ตัวของวันที่1ถึง0นี้นะครับ ก็จะ แทนหลักหน่วยของในแต่ละวันในเดือนนั้นนะครับ ยกเว้นวันที่ 31 นะครับ อย่างหมายเลข1เนี่ยก็คือก็จะแทนวันที่1วันที่11แล้วก็วันที่21นะครับ ก็จะไม่รวมวันที่31นะครับ ก็จะไล่มาหมายเลข2ก็จะแทนวันที่2วันที่12วันที่22นะครับ ก็ไล่มาเรื่อยๆจนถึงหมายเลข0นั้นก็จะแทน วันที่10วันที่20แล้วก็วันที่30ครับ ถ้าเราเริ่มตั้งแต่วันที่1จนถึงวันที่10แล้วก็จะวนมาเริ่มใหม่วันที่21ไล่ไปนะครับจนกว่าจะหมดเดือน ส่วนแถวที่2นั้นนะครับก็เป็นตัวเด่นตัวเด่นนั้นก็จะเป็นตัวเลข0ถึง9นะครับที่ ในแต่ละวันก็จะไม่ซ้ำกันนะครับก็จะสลับกันไป ตามสูตรที่คำนวณได้นะครับ แถวที่3นั้นก็จะเป็นเลขรองนะครับก็จะเป็นเลข0ถึงเลข9เช่นเดียวกันก็สลับตำแหน่งจะไม่ซ้ำกันแล้วก็จะไม่ซ้ำกับตำแหน่งตัวเด่นนะครับ ก็จะได้ตามตารางนี้นะครับก็ดูกันเอานะครับก็จะไม่อ่านให้ฟังเนื่องจากว่าทำตัวเลข ใหญ่ชัดเจนแล้วนะครับดูทางโทรศัพท์ก็มองเห็นได้ชัดเจนนะครับ ไปดู ย้อนหลังนะครับไปดูย้อนหลังว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็ย้อนหลังให้จนถึงวันที่5นะครับก็เริ่มตั้งแต่วันที่5ตัวเลขสีขาวนั้นก็คือตัวเลขที่เข้านะครับ ตัวเลขสีดำนั้นก็เป็นตัวเลขที่ผิดนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับก็ไปไล่ดูได้นะครับ ก็สามารถไล่ดูย้อนหลังไป2เดือนนะครับก็จะมีผิดเพียง 2-3 งวดนะครับก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับสำหรับ เด่นรายวันชุดนี้นะครับ ก็คงเท่านี้ ไม่มีอะไรนะครับก็ลองใช้กันดูก็แล้วกันนะครับก็จะ ทำไว้ประมาณใช้ได้ประมาณ3เดือนเดี๋ยว ครบกำหนด3เดือนแล้วเดือนมกราคมกุมภาเดี๋ยว ถ้ามีคนติดตามหรือว่าคนดูมากๆนะครับก็จะทำใหม่ให้นะครับเพราะว่าอาจจะใช้ไปได้สักพักหนึ่งแล้ว อาจจะผิดหรือว่า ถ้าเป็นบางตัวเจ้ามืออาจจะ ถ้าถูกดีๆเจ้ามืออาจจะล็อกหนีได้นะครับแล้วก็ มาปรับให้ใหม่นะครับ แต่หวยหุ้นก็คงไม่มีปัญหาอะไรแต่ว่าบางครั้ง เมื่อใช้ไปนานๆตัวเลขอาจจะเคลื่อนอาจจะผิดมีผิดพลาดก็ ต้องอาจจะปรับทุก3เดือนให้นะครับก็กดติดตามกันไว้กันแล้วกันนะครับสำหรับเด่นรายวันนะครับ ส่วนตัวที่จะนำมาประกบกับ ตัวเด่นรายวันนั้นก็อาจจะทยอยทำเดี๋ยวต้องดูว่า จะหาได้ไหมนะครับถ้าได้ก็จะทำให้นะครับอย่าลืมกดติดตามไว้กันแล้วกันนะครับ สำหรับหุ้นตัวต่อไปนั้นก็เดี๋ยวจะทำหุ้นเยอรมันลงต่อ จากหุ้นอินเดียเลยนะครับ ก็รอติดตามชมกันแล้วกันสำหรับคลิปนี้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ